รีวิววิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา หรือ Civil Engineering เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรียนจบมาสามารถทำงานอะไรได้บ้าง สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับ การออกแบบการก่อสร้าง และการบำรุงรักษาสิ่งปลูกสร้างต่างๆ การสร้างตึกอาคารสะพานถนนระบบขนส่งสร้างเขื่อน ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ตลอดจนการทำรังวัด ในงานสำรวจ และแผนที่ รวมไปถึงการวิเคราะห์ทางธรณี และชลศาสตร์นอกจากนี้ยังจะต้องเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการงานก่อสร้างอย่างถูกวิธี ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยใช้พื้นความรู้ในด้านคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ และพื้นฐานทางวิศวกรรมเป็นหลัก ต้องสามารถประยุกต์ทฤษฎีทั้งหลาย เพื่อมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด วิศวกรรมโยธาได้เข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในปีพ.ศ. 2546 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และต่อมาก็ได้เปิดการเรียนการสอนกันอย่างแพร่หลาย ในหลากหลายมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอื่นๆ สำหรับสาขาวิศวกรรมโยธาจะต้องทำการสอบใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม หรือกวเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นวิศวกรเสียก่อน จึงจะสามารถประกอบอาชีพได้ โดยวิศวกรรมโยธาสามารถแบ่งแยกย่อยได้หลากหลายสาขายกตัวอย่าง เช่น วิศวกรรมโครงสร้าง วิศวกรรมก่อสร้าง และการจัดการ วิศวกรรมขนส่ง วิศวกรรมธรณี วิศวกรรมสำรวจ และอื่นๆ เป็นต้น หากน้องๆสนใจ สามารถเข้าไปดู หรือศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ สำหรับรายวิชาที่ทางสาขาวิศวกรรมโยธาต้องเรียนนั้น แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ ซึ่งก็จะสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆ ดังนี้ 1. หมวดวิชาศึกษาทั่วไปก็คือวิชาทั่วๆไปที่ต้องปรับพื้นฐานที่มาจากระดับมัธยมนั่นเองครับ เช่นกลุ่มวิชาทางด้านภาษากลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคม กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 2. หมวดวิชาเฉพาะทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือหมวดวิชาเฉพาะที่ทางสาขาวิศวกรรมโยธาต้องเรียนนั่นเองครับ ซึ่งสามารถแบ่งเป็นหมวดวิชาย่อยๆ ดังนี้ 2.1 กลุ่มวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาที่นักศึกษาที่เรียนวิศวกรรมศาสตร์ ทุกคนต้องเรียนส่วนใหญ่ก็จะได้เรียนคล้ายๆกันในทุกๆ สาขาวิชา แต่ก็จะมีแตกต่างกันเล็กน้อยไปตาม สาขาวิชาที่เรียนนะครับ เช่น วิชาวัสดุวิศวกรรม วิชากลศาสตร์วิศวกรรม วิชาเขียนแบบวิศวกรรม กลศาสตร์ของไหล หรือการเขียนแบบคอมพิวเตอร์สำหรับวิศวกรรมโยธา เป็นต้น 2.2 กลุ่มวิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาที่มีเรียนเฉพาะสาขาวิศวกรรมโยธา ซึ่งทางมหาวิทยาลัยบังคับให้เราต้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น วิชาการสำรวจ วิชาการวิเคราะห์โครงสร้าง วิชาสถิติสำหรับวิศวกรรมโยธา วิชาปฐพีกลศาสตร์ วิชาวิศวกรรมชลศาสตร์ วิชาอุทกวิทยา วิชาวิศวกรรมการทาง วิชาการประเมินราคาก่อสร้าง หรือวิชาการบริหารงานก่อสร้างเป็นต้น วิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ 2.3 กลุ่มวิชาเลือกทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาเลือกที่เราสามารถเลือกเรียนได้ ตามความต้องการของเรา ตามที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นมา ซึ่งความรู้ทางสาขาวิศวกรรมโยธานั้น สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายสาขา ซึ่งวิชาเลือกที่เราจะเลือกเรียน ก็ต้องเลือกตามที่ตัวเรามีความสนใจ เช่น วิชาการบริหารงานวิศวกรรม วิชาภาพถ่ายทางอากาศเชิงเลข วิชาการสำรวจดาวเทียม วิชาการออกแบบอาคาร วิชาการออกแบบสะพาน วิชาการพัฒนาทรัพยากรน้ำ หรือวิชาวิศวกรรมแม่น้ำเบื้องต้น เป็นต้น 3 หมวดวิชาเลือกเสรีก็คือ เป็นวิชาที่เราสามารถเลือกเรียนได้ตามที่เราชอบ และที่ทางมหาวิทยาลัยทำการเปิดการเรียนการสอนได้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของหลักสูตรหรือรายวิชาที่เรียนของแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย น้องๆ ก็ลองศึกษาเปรียบเทียบหลักสูตรของแต่ละสถาบันดูก่อนนะครับผม ก่อนจะตัดสินใจ สาขาวิศวกรรมโยธาเรียนจบมา แล้วสามารถเข้าไปทำงานได้หลากหลายองค์กร ทั้งหน่วยงานของรัฐบาล หรือรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน และสามารถประกอบอาชีพได้ในหลากหลายสายงาน เช่น วิศวกรก่อสร้างวิศวกร โครงการวิศวกรด้านผลิตภัณฑ์วัสดุวิศวกรสำรวจเส้นทางในการสร้างถนน หรือระบบขนส่งที่ปรึกษางานก่อสร้างผู้รับเหมาเป็นต้น สำหรับสาขาวิศวกรรมโยธาเงินเดือนของเด็กจบใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 20,000ถึง35,000 บาทต่อเดือนทั้งนั้นทั้งนี้จะได้มากหรือได้น้อยก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถ และประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับสำหรับวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิศวกรรมโยธา หรือ Civil Engineering นั้น ก็มีเปิดทำการเรียนการสอนมากมาย ในหลายมหาวิทยาลัยทั้งของภาครัฐ และเอกชนน้องๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับผม